ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เนี่ยแอนจะมาแนะนำสินค้าที่ใช้ดีซื้อซ้ำในเซเว่นนะคะทุกคน นี่เรามาถึงจุดที่ต้องแนะนำผลิตภัณฑ์หรือของใช้ภายในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เป็นไรทุกคนสินค้ามันดีนะคะ สินค้าที่แบบใช้แล้วดี อะไรดีอะไรที่ใช้ดีเราก็อยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ก่อนเข้าคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สั่นกระดิ่งสั่นได้แล้วนะคะ เพื่อจะได้เตือนว่าแอนมาแล้วนะคะ แอนมีอะไรมาให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยแอนว่าหน้าแอนซีดนะคะทุกคนแอนขอเติมลิปก่อนได้ไหมคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด นี่นะคะ สำหรับลิปตัวนี้นะคะเป็นของ 3CE นะคะ สาวๆ สีส้มสีสดใสกันเลยทีเดียวนะคะ <coughs> โอเคค่ะ ชิ้นที่ 1 ของแอนในวันนี้นะคะ แอนจะขอเริ่มจากเจลหน้าใสนะคะ ตัวนี้เลยท่าดา เป็นของ Q Paste นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยเขาเอาไว้บำรุงหน้าก่อนนอนนะคะ หรือเป็น Sleeping Mask นะคะ ใช้แล้วผิวเอิ่มฟู หน้าเด้งดึงเด้งดึงนะคะ อันนี้แอนใช้ต่อเนื่องมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็เห็นผลว่าหน้าของเราเนี่ยพอตื่นขึ้นมาแล้วหน้ามันอิ่มฟูนะคะ ทุกคนราคาน่ารักด้วยนะคะ อันนี้ก็มาในขนาด 10 กรัมนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ความชุ่มชื่นนะคะ เสมือนนอนเต็มอิ่ม 8 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เก็บกักความชุ่มชื่นบนใบหน้าของเราเนี่ย 10 ชั่วโมงเลย หน้าของเราจะชุ่มชื่น หน้าของเราจะอิ่มฟู หน้าของเราจะเอิบอิ่มนะคะ ทุกคนหลังจากการใช้ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแอนก็รู้สึกว่าหน้าของแอนมีความอิ่มฟูเด้งดึงนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะให้ความกระจ่างใสบนใบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราอ่อนวัยด้วยนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นตัวเด็ดตัวดังนะคะ ของเจ้า Q Paste เหมือนกันนะคะ หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่นะคะ ที่ช็อป Q Paste เขาก็มีจำหน่ายแล้วนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ นี่ก็เป็นชิ้นที่1นะคะ ใครสนใจวิ่งไปตามที่เซเว่นเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นที่2นะคะทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัววาสลีนนะคะกูต้าไฮยาตัวนี้เลยนะคะทุกคนใช้ต่อเนื่องกันมาแบบยาวนานมากนะคะเขาบอกว่าเขามีวิตามินซี10 เท่านะคะใช้ต่อเนื่องเนี่ยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นมาจริงๆนะคะทุกคนเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบเดี๋ยวแอนจะเอาเนื้อให้ดูนะ เนี่ยเราแกะกันสดๆร้อนๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะเอาเนื้อให้ดูนะคะ เนื้อของเขาเป็นแบบนี้นะนี่ ประมาณนี้นะคะพอดีแอนลงครีมไปที่แขนแล้ว พอดีแอนลงครีมไปที่แขนแล้วนะคะนี่เนื้อของเขาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมันเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ซึมไวด้วยนะใช้ต่อเนื่องติดต่อกันแบบใช้ไปเรื่อยๆทุกคนผิวมันจะให้ความกระจ่างใสขึ้นมาจริงๆนะอันนี้จริงๆไม่ได้หลอกทุกคนอันนี้ใช้ดีมากเวอร์นะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะอันนี้มันเป็นเนื้อเซรั่มนะคะทุกคนแล้วก็แตกตัวเป็นน้ำด้วยนะคะเขาก็ยังให้ความผิวกระจ่างใสฉ่ำ glow ด้วยนะคะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นชิ้นที่2ของแอนนะคะที่แอนจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะถูกและดีหาซื้อง่ายในเซเว่นเลยนะจ๊ะใครยังไม่ได้ลองนะคะทุกคนวิ่งไปตามเลยนะคะมันใช้ดีจริงๆนะโอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นชิ้นที่3นะคะทุกคนอันนี้ก็ รู้สึกว่าจะชอบน้องนะคะทุกคนเขาก็คือทาดามันคือสครับระเบิดขี้ไคลนะคะทุกคน ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แอนลองใช้สครับตัวนี้นะคะตามไปดูได้นะคะทุกคนมันดีมากๆเลยนะคะกลิ่นหอม เนื้อสครับไม่บาดผิวแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะทุกคนจากที่แอนใช้ต่อเนื่องมาประมาณ1อาทิตย์นะ1ซองใช้ได้1อาทิตย์นะคะทุกคนแอนรู้สึกว่าแอนชอบน้องนะแอนต้องซื้อน้องกลับมาไว้ในครอบครองเพราะว่าเวลาแอนสครับหน้านะคะสิวเซียนหรือสิวที่มันเป็นสิวอุดตันอะมันหลุดออกมาเว้ยคือมันไม่ได้หลุดออกมาเลยทีเดียวคือมันจะทำการแบบว่าค่อยๆโผล่หัวออกมาให้เรากดนะคะแล้วก็กดง่ายด้วยนะทุกคนอันนี้แอนชอบมากๆ Amazing มากๆเลยค่ะแล้วก็ใช้ได้สครับได้ทั้งตัวเลยนะคะทุกคนทั้งตัวจริงๆอันนี้ก็เป็นของจุฬาเฮิร์บนะคะทุกคนระเบิดขี้ไคลนะใครยังไม่เคยลองตามไปลองเลยนะจ๊ะทุกคนอันนี้ก็คือของเด็ดของดีในเซเว่นหาซื้อง่ายนะจ๊ะอันนี้ก็มาแนะนำนะคะทุกคนต่อไปนะคะเป็นเจลไล่ยุงนะ จริงๆอ่ะ จุดประสงค์ของแอนอ่ะแอนไม่ได้เอามาไล่ยุงหรอกคือข้างบนห้องแอนอ่ะมันก็ไม่มียุงเข้าสักเท่าไหร่หรอกนะคะคือยุงมันบินไม่ถึงอ่ะมันสูงเกินนะคะ เป็นเจลไล่ยุงของ Oasis นะคะทุกคน อันนี้เป็นกลิ่น Pink Blossom นะคะ แอนเอามาไว้ในห้องนะ แล้วก็เอาไว้ในรถด้วยนะคะ กลิ่นมันน่ารัก กลิ่นมันหอม กลิ่นมันแบบอ่อนๆ กลิ่นมันหอมแบบหวานๆนะคะ เอาไว้ในรถนี่รถหอมนะคะ เปิดรถมามีแต่คนชมนะว่ารถหอมจังนะคะ แอนก็เลยเอามาไว้ในห้องด้วยนะคะ จริงๆอ่ะมันไล่พวกแมลงแบบแมลงหวี่แมลงแบบตัวเล็กๆแมลงตัวสีดำอ่ะทุกคนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความหอมสดชื่นในห้องเราด้วยนะคะ ใครชอบให้รถหอมๆนะ ชอบให้ห้องตัวเองหอมๆนะคะ กลิ่นนี้เนี่ย ก็เป็นทางเลือกนะคะทุกคน <laughs> จะบอกว่าเอามาใช้ ผิดจุดประสงค์ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาทำงานได้แบบหลายอย่างนะ ให้กลิ่นหอมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไล่ยุงไล่แมลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ในรถได้ด้วยนะคะ ให้เรารถเราหอมได้ด้วยนะคะ ทุกคน โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่มาแนะนำนะจ๊ะ ของเด็ดของดีหาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ ทุกคนไปตามกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น แชมพู Head and Shoulder ตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวที่แอนใช้บ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็มันใช้ดี อันนี้เป็นสูตร Cool Menthol นะคะทุกคน ขวดหัวปั๊มอ่ะมันหมดนะคะ แอนก็เลยซื้อไซส์นี้มาใช้ก่อนนะคะ ไปพลางๆนะคะ เพื่อศีรษะที่สะอาดเย็นสดชื่นนะคะ ทุกคน แชมพูอ่ะแอนใช้ได้แค่ก๊กเลี้ยงนะคะ แล้วก็ Head and Shoulder นะ แอนเป็นคนที่แพ้แชมพูแบบ หาสาเหตุไม่ได้อะที่ไม่ใช่2แบรนด์นี้เนี่ยแอนแพ้นะคะ แอนใช้ได้แค่2แบรนด์นี้นะคะ แล้วก็มันใช้ดีนะคะ มันหอมแล้วก็สดชื่นด้วยนะ มันเหมาะกับ หน้าร้อน ไม่ <laughs> ใช่เหมาะกับหน้าร้อนดิ มันเหมาะกับประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยร้อนเวอร์นะคะ ทุกคน ไม่มีหน้าหนาว หน้าฝนก็มีแหละ มีให้เขาหน่อย สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นน้ำยาซักผ้าของดีดี้นะคะ ทุกคน ถ้าสีชมพูตัวนี้เลยนะคะ แอนชอบใช้ เจ้าตัวดีนี่สีชมพูนะ มันหอมเป็นกลิ่นเด็กนะ แล้วก็มันหอมติดเสื้อผ้ามากๆเลยนะคะ พอเปิดประตูห้องเข้ามานี่ กลิ่นดีนี่นี่แบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ เขาให้ความ หอมแบบน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นกลิ่น Honey Star นะคะ ใครยังไม่เคยลองหรือว่าใครชอบน้ำยาซักผ้าเด็กเหมือนแอนนะ ก็ ลองได้นะคะ เจ้าตัวดีนี่แนะนำมากๆเลย แต่ต้องเป็นสีชมพูนะ ลองมาทุกกลิ่นแล้วนะ แต่ว่าแอนชอบกลิ่นสีชมพูนะคะ ทุกคน และนี่ก็เป็นสินค้าที่ใช้ดีแล้วก็ซื้อซ้ำหาซื้อง่ายในเซเว่นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ หมดแล้วนะคะ ทุกคน หากใครอยากตามไปลองนะคะ ก็ตามไปเลยจ้ะแม่ 7-Eleven นะ หาซื้อง่ายมากเวอร์นะคะ แล้วก็สะดวกนะคะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเมาส์มอยให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะคะ เรามาถึงจุดที่ต้องรีวิวสินค้าภายในบ้านแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทุกคนของดีของเด็ดอะไรดีอะไรเด็ดเราก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้ได้ลองกันนะคะใครยังไม่ได้ลองอยากจะดมกลิ่นหรืออะไรก็ตามไปที่เซเว่นเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะทุกคนและหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย